สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ คลิปนี้ก็แวะไปถ่ายมาที่ศิลาลอยนะครับ300ยอดประจวบก็จะมีร้านใหญ่อยู่ร้านหนึ่งที่เป็นจุดแวะนะครับก็คือร้านสุภาพชนนะฮะ ก็มีบริษัททัวร์หลายแห่งมาครับศรีสุเทพนครศรีราชาปิยะรุ่งเรืองโชคอนันต์นะครับเรือเร็วลมพญาก็แวะที่นี่นะครับมีหลายหลายบริษัททัวร์แวะมากก็ถ่ายเก็บมาบรรยากาศจะได้นึกภาพออกนะครับว่าจุดแวะเนี่ยที่ศิลาลอยเนี่ยร้านสุภาพชนเป็นยังไงเนี่ยเห็นมีรถทัวร์จอดเยอะมากนะครับ มีฝรั่งด้วยเพราะว่าเส้นทางไปภาคใต้ตรงนี้เนี่ยมีฝรั่งไปหลายคนนะครับ เนี่ยครับมีรถทัวร์สายต่างๆจอดเยอะมากครับอันนี้เป็นป.1 นะฮะ สีฟ้าเป็นป.1 ครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศคึกคักตอนกลางคืนนะครับคือรถทัวร์เนี่ยสำหรับใครแนะนำว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยเดินทางบ่อยเนี่ยก็คือเขาจะต้องแวะตรงจุดใดจุดหนึ่งการให้ผู้โดยสารไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มีทานข้าวบวกข้าวต้มอะไรเงี้ยเล็กน้อยแบบคือแค่พอกินได้นะครับไม่ได้ว่าอร่อยหรือเยอะอะไรนะครับหรือใครอยากจะซื้อของฝากอะไรก็นะครับนี่สังเกตแล้วจุดนี้เนี่ยครับร้านสุภาพชนเนี่ย คน รถทัวร์จอดลงเยอะมากเยอะจริงๆครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้ผม พอพูดแล้วมันกลบเสียงหน่อยเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเสียงเต็มๆนะครับเป็นยังไงนะครับอันนี้ป้ายร้านสุภาพชนครับด้านนู้นนะฮะ ก็ รับทราบเป็นข้อมูลไว้นะครับนะฮะถ้าร้านใหญ่ๆพวกนี้พวกรถเก๋งรถธรรมดาก็แวะได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถทัวร์แวะนะครับศูนย์อาหารและของฝากครับ กลับมาฟังแบบเสียงบรรยากาศเต็มๆนะครับ
ทางด้านนี้เลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ในอาคารนะครับ ผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถสุราษฎร์เจ้านำตัวรับ VIP นะครับ ไปเข้าห้างก่อน แต่เวลาที่เรารถแล้วรถได้รถจะออกแล้วนะครับนำตัวสุราษฎร์นะครับ แต่ภารกิจแล้วรถนะครับรถเย็น VIP นะเที่ยว2 ทุ่มนะครับรถไปแล้วนะครับแต่ภารกิจแล้วรถได้เลยนะครับ
<laughs>